เฮ็ดหยังหำ
Hit, hit.
เฮ็ดหยัง เฮ็ดเอ่อ สะสม Comment ça s'appelle สะสมเงิน
C'est pas moi. <clears throat> C'est pas moi.
เว้าติเหรอเฮ็ดสะสมเงิน
C'est qui? C'est Samsung. Het Samsung.
No สะสมเงิน
Het Som.
No
Si.
สะสมเงิน เงินเก่าเงินแก่ หำ
เงินอีแก
<laughs> เงิน เงินเก่าแก่บ่เป็นเงินอีแก่ หามึง โอ้ยเงิน
C'est joli comme ça dans ces fours, non?
ตั้งแต่ โอ้ย
Après, je fais des trous là, je mets dans le classeur.
ตั้งแต่ เก๋ากึกแต่ยามใดพุ่นเด้พี่น้องตั้งแต่สาวตุ่มมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ใหม่ๆอันนี้คือเงินที่โอ้มันเก่าอีหลีเลยเงินประเทศใดนี่ ซาสิรัสเซียเนาะ
Mhm.
โอ้เงินรัสเซียพี่น้อง เขาเอาอันนี้เงินเมาเจอตุง อุ้ย เขาเอามาใส่พลาสติกเขาสะสมเขาเฮ็ดเป็นคอลเลกชันคอลเลกชันหลายๆโอ้มีหลายเด้พี่น้อง พี่เต็มอยู่แต่ว่าหาบ่ทันพออีกกือนึงจักอยู่ไสแหน่ ยกขึ้นให้เบิ่งกัน โอ้ยี่สิบสตางค์แต่ ของประเทศใดแล้วนี่ เจ๊กจีนหินหอ
Pâté, pâté China.
ประเทศไชน่าประเทศจีน
Pâté ญี่ปุ่น
ป้าประเทศญี่ปุ่นป้าก็ประเทศญี่ปุ่นอุ้ยเลยประเทศญี่ปุ่น
C'est pas.
ฮัลโหล อันนี้ประเทศยังไงห้ามตัว
เยอรมัน
ซาสิเยอรมัน
Hmm.
Ah bon? Dans les coins là.
Ça c'est cassé, c'est pas plié.
เสียแล้ว ขาดเบิดละซอยเบิดละพี่น้อง จักเงินประเทศ หยังต่อประเทศหยังเออ ถ้า ถ้าเขาขายถ้าเขาซื้อนี่พี่ในพ่นมาเบิงเอาเด้อนี่ อันนี้เงินประเทศป๊อดคือใบใหญ่แท้หำ เงินประเทศ อ่า เงินปอนด์แต่
L'achat.
บ่แม่น
Ouais, je sais pas.
โอ้ยมันผิดทางเนาะ เงินประเทศอิหยังแนวจั่งซี้
J'avais one dollar aussi.
Moi aussi j'ai one dollar.
C'est où mon one dollar?
หนึ่งดอลลาร์ โอ้ลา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  นั่นเด้ one dollar
C'est pas one dollar ça.
Wondering.
C'est où mon one dollar?
ไปซอกมาอีกแล้วพี่น้อง ตั้งแต่สมัยสวิสแอร์พุ่นเด้ อันนี้อดีตสามีสาวตุ้ม เธอทำงานเป็น engineer อยู่บริษัทสวิสแอร์เนาะ สาวตุ้มก็เป็นคุณนายมาดามพุ่นได้อดีตบนขี่ๆได้พี่น้อง มีเงินอยู่นี่ เงินอีหยังเดี๋ยวสาวตุ้มสิซอกเบิ่ง เพราะว่าลูกชายกับลูกสาวสาวตุ้มเพิ่นสะสมต่อจากพ่อเนาะ เอามือเดียว โอ้ I'm found ภูมิ โอ้ยมีเงินกีบนำเด้พี่น้อง นี่กีบหนึ่งสมอนี่ สิบกีบ เงินประเทศฝั่งซ้ายพี่น้อง เงินม้วนนี่ กองเจงเพ่งอยู่นี่ประเทศนั่นประเทศนี้นี่คือสาวตุ่มผ่านการไปเที่ยวไปเหยียบไปขี่ไปตดใส่มาเลยเด้อพี่น้อง อืม
Je sais pas où j'ai mis moi.
เงินดองเงินประเทศ ห้าพันดอง เงินประเทศ เวียดนามเมียง คิดว่าได้ อันนี้ก็ธนาคารแห่งลาวสมบัตินี่ห้าร้อยกีบว่าซั่นโอ้แม่นอีหลี สาวตุ่มกับไปมาแล้วได้เมืองลาวนี่ประชาธิปไตยประชาชนลาวห้าร้อยกีบ สองใบ ส่วนอันนี้เงินอีหยังนี่ โอ้ยหลายอย่างพี่น้อง สาวตุ่มเอามานิปปอน คิงโก
Je sais pas où j'ai mis.
I have I have thousand thousand yen ภูมิ
Hein?
มัวจะมีเงินญี่ปุ่นด้วย
Toi, t'as?
Yes.
T'as trouvé alors?
อือฮึ I have Bank of เกาหลีด้วยนะ มีเงินเกาหลีด้วย เงินลาวอีกห้าร้อยมันคือหลายแท้เงินลาวอันนี้ก็เงินลาว ร้อยหนึ่ง
Je sais pas où j'ai mis mon dollar.
ปอด ห้าร้อยกีบ
Ah, mais t'as trouvé alors?
เย่ปาตุ
T'as trouvé tout ça là?
อือฮึ ซะอุ้ย โอ้ยมีเงินไทยนำพี่น้อง เอ้ยคันไป ขาย ซะ
Et ça, c'est les vieux ça.
Yes.
Yes!
Yes, this is มีเงินด้วยนะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอา number มันไป อนันต์ทองสุรศักดิ์
Ah ouais.
สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า โอ้ย อันนี้เงินบาทหนึ่งนี่พี่น้อง สาวตุ้มนั่นเขาก็สิฮู้ว่าเจ้าของมีเงิน พี่แน่พ่นว่าเบิงเด้อสิว่าเป็นเงิน อันนี้เป็นเงินชำระหนี้ได้ตามกฎหมายด้วยนะ อันนี้ห้าห้าบาทแบ่งห้า อันนี้แบงก์บาทพี่น้องอื
Tout ça.
้ ยมีความหมายต่อจิตใจ
Hong Kong. Tu me donnes tout ça?
This is อุ้ยแม่แม่
Pour la collection?
อุ้ย
Bah, si tu veux reprendre, tu reprends, quoi, les tailles,
เนาะแซงแซงอะไรเนี่ย
les Thai bahts, si tu veux.
ไทยบาท cannot use anymore
Bah oui, mais ça non plus, tu peux nous use anymore.
อืม
Pour la collection, quoi.
โอ้ยโอ้ยหำมีหลายอยู่เลย มีความสุขเนาะเบิ่งอันนี้ เบิ่งอัน เบิ่งเงินเก่าเงินแก่ เงินซาอุดีอาระเบีย อันนี้ก็เงินอีพอสาวตุ่มได้เอามาจากหนึ่งริยาดประสันเทว่า
Ah ouais, mais t'as plein, en fait.
Yes อันนี้ก็คือ
Yeah.
United Arab Emirates Central Center Bank ไฟว์เอ่อ D D Dirham ดู
Mais t'as trouvé où tout ça?
แม่ moi je dis que je collection อันนี้คือเงินอะไรสิ เงินโครนนี่ไง ยี่สิบโครน อันนี้ hundred โครน โอ้บ่แม่นมีหน่อยๆเด้นี่พี่น้อง สาวตุ่มนี่บ่แม่นคนขี้ๆเด้ one hundred pound ของอียิปต์ก็มีด้วย เอาเจ้าเบิ่งทะเล อันนี้ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส การจัดฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีนะคะ พี่น้องสาวตุ่มก็มีเด้
Là-dedans, je sais pas s'il y a des Thai bahts, là.
ไทยบาทก็มี โอ้ย นี่พี่น้อง
Ah, ça, c'est la collection des collections, ça.
Yes
<laughs> Yeah.
yes นี่หกสิบบาทนะพี่น้อง พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เก้าเนาะพ่อหลวงของเรานี่ละสาว ตุ่ม
Ah, mais il est là, mon dollar.
หักหลาย อันนี้หกสิบบาท เก็บไว้หาเทื่อมือใดมือหนึ่งก็สิมีราคา มีคุณค่าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็หกสิบคือกัน โอ้เย โอ้เย โอโอเย
Ça, c'est quoi, ça?
สามใบพูละใบแม่ลูก อันนี้ก็หกสิบคือกัน ของน้องพิมพ์ของน้องภูมิแล้วก็ของแม่ โอ้เย
C'est quoi, ça?
โอ้เย Ça c'est soixante soixante ans euh, euh, le roi numéro
Mais ça existe pas, soixante bahts.
neuf.
C'était fait exprès pour lui.
Oui,
C'est ça?
oui, soixante soixante ans de le roi.
T'avais acheté un pour chacun?
Ouais. Un pour toi, pour moi, pour พิมพ์
Ah, mais ça, c'est.
หกสิบบาท เพิ่นว่าใส่ได้อยู่เด้ล่ะหำ
J'ai te remettre. Ah, des Thai bahts normales ou pas?
ไทยบาท ไทยบาท เอ่อ โอ้ย ไทยบาท เย่อุ้ย I have attends je vais aller chercher นี่เดไทยบาท พี่น้องอยู่ในนี่โอ้มีปักหลายเลยหำ นี่
C'est quoi tout ça, maman?
มีเงิน เปิด
C'est que des Thai bahts, ça?
อือฮึแม่ on peut utiliser อ่ะร้อยพัน
C'est nouveau, ça?
อุ้ยอ๋อเหรอแซงซองซอง
Ça, c'est les anciens.
Non, c'est non.
Si? Bah non.
Oui, ça c'est. Mais on peut toujours utiliser.
Oui, mais c'est avec le- l'autre visage.
Oui, avec le roi numéro neuf.
T'as des vingt bahts comme ça?
Là, là, le vingt bahts.
Comme ça, je te prends pas les cent. Parce que-
Bah, tu peux prendre cent mille.
Oh, waouh!
Ça, c'est, ça, c'est numéro dix.
Je prends un comme ça. Bah ouais.
Il y a numéro neuf.
Ça, c'est dix. dix bahts.
Ça, c'est cinquante bahts.
Ah bah, je prends que vingt.
Mais tu prends cinquante tout.
Oh, wow.
Ça, c'est l'ancien, l'ancien, l'ancien.
Je peux prendre aussi pour mettre dedans ou pas?
Oui.
Non, mais j'ai pas, j'ai pas besoin de prendre euh, les autres.
Mais oui, mais à jour après, c'est pas, hein.
Ouais, non.
Parce que là, c'est pour payer le taxi, hein.
Je fais quoi? Je garde un chaque?
Oui, c'est mieux. Même, euh, tu prends le meilleur numéro.
Il n'y a pas, y a pas avec l'autre visage là, non?
อืมสิบบาท โอ้ยเงินหลาย อันนี้พันหนึ่ง
Ça, je prends pas, hein.
Si tu peux.
Mais non. Parce que c'est l'argent que tu peux utiliser encore, ça sert à rien.
Parce que ça, tu peux payer un taxi et puis Suvarnabhumi jusqu'à Sukhumvit Soi quatre.
Ouais, mais justement, garde ça, les mille, je vais pas prendre, ça me sert à rien.
Hmm.
Ça, c'est rien du tout, c'est pas grand-chose, mais mille, c'est quand même.
Oui, mais je peux.
Même cinq cents. Tiens. Waouh, waouh, waouh.
โอ้ หลาย Tu mélanges avec Thai baht avant, la, la, la famille, l'argent euh, thaï.
Hein?
La famille, l'argent thaï avant l'ancien.
Bah là.
Ah, ok. Ça, c'est l'ancien, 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 très l'ancien.
Papa, il avait. Non, mais ça, c'est. C'est toujours en neuf aussi?
Regarde si, mais regardez lequel, quelle euh, l'année, tu vois.
Il n'y a pas.
อยู่นำกองเงินกองทอง ก็มีความสุขเนาะพี่น้องอู้
C'est beau, hein. Mettre les vieux et les anciens ensemble.
มีความสุขอยู่บ่หำ
Moi?
อุ้ย
Je sais pas.
มีความสุขกับเงินเฮ็ดของคอลเลกชันของเอ่อสะสม อ่าเขาเอิ้นว่าหยังเงินสะสมเงินบ่แม่นของสะสม เป็นอ่างานอดิเรกเนาะสะสมมาแต่ปูแต่ปู่สะสมมาตั้งแต่พ่อเขากับสาวตุ้มนี่ล่ะสะสมนำกันพี่น้องซองสมองเด้อไอ้แวงกับแวงซะละมอง บัดถ้าเฮ็ดสมุดแล้วแล้วสาวตุ้มจั่งสิเอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่า มันสิได้น้อยได้หลายได้ แต่ว่าอันนี้ก็หลายอยู่เด้นี่ แบ่งเก่าแบ่งแก่แบ่ง โอ้หลายอย่างหลายแนว เอาไปซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ได้ อืม
Peut-être qu'il n'y a pas assez de four là, hein.
แบ่งห้าสิบแบ่งยี่สิบมีแต่แบ่งใหม่แล้วก็ มีอ่า พ่อขุนรามคำแหง มีหลายแบ่งมีหลายใบ พ่อขุนรามแล้วก็มีอัน พระพุทธเลิศหล้านภาลัยแล้วก็
Cambodge.
ผู้ใดบ่
C'est Cambodge aussi.
นี่ อันนี้พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เก้า โอ้ มีหลายเงิน ฟังทั้งนั้นทั้งนี้ เป็นใหม่เลยเด้พี่น้องบ่ทันได้ใช้บ่ทันได้ สาวตุ้มไปแลกมาจากธนาคาร ตั้งแต่ ออกใหม่ๆพู้น ซาวบาทแต่ว่าก็ใช้โอ้ปึกบักใหญ่สาวตุ้มแลกมาคิดว่าหมื่นหนึ่ง แลกมาหมื่นหนึ่งใช้เหลืออยู่เท่านี้ล่ะ แล้วก็แลกมาหมื่นหนึ่งนี่หมายถึงว่าใบรวมกันเดะบ่แม่นแต่ว่าเอาแต่แบงก์ซาวเดะ มีแบงก์พันแบงก์ ห้าร้อยแบงก์ร้อย แบงก์ห้าสิบแล้วก็
Chili.
แล้วก็แบงก์ซาวเนาะอันนี้แบงก์พัน มีอยู่หนึ่งพันสองพันสามพัน สี่พันห้าพัน หกพัน เจ็ดพันโอ้มีเงินอยู่เจ็ดพันเอาไว้ถ้าให้ค่ารถตัวนี้เป็นแบงก์เก่าละ พับละ มีห้าร้อยหกพันมีเจ็ดพันเนาะ มีแปดพัน สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า
Ah, voilà, tu vois.
สิบนี่มีหมื่นหนึ่ง
Ça, c'est Angleterre aussi.
อือหือ เปื่อยเบิดละหำ
Ah ouais, il est tout vieux.
มีหมื่นหนึ่งเหลืออยู่หมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งกับสามร้อย หมื่นหนึ่งกับสามร้อยกับเท่าใดบาทบุนี่ ต้องเอาไปใส่ให้มันเบิด <laughs> เงินม้วนนี่ ม้วนใบเก่านี่สิเป็นเงินที่สาวตุ้มไปอั่น ไป refund tax เนาะพี่น้องยามสาวตุ้มซื้อของหลายๆบาทก็เอาไปคืนภาษีอยู่สนามบินเนาะยามสิออกเดินทาง
Ah, je peux pas
ก็เก็บไว้ถ้า มาไว้ถ้าจ่ายค่ารถยามเมืออีกเที่ยวรุ่นเนาะเพราะว่า ห่าลางเทื่อสาวตุ้มก็ ใช้เบิดเกลี้ยงแอดแสดแล้วก็มีเท่าใดก็มอบให้พี่ให้น้องผู้ไปส่งจั่งซี้นะ บัดเทื่อยามเมือใหม่บ่มีไผมารับแลกเงินอีกเสียดายเงินเนาะก็เลยเก็บมานำยามนั้น ก็ ก็ เอ่อ เอาไปใส่เนาะ สาวตุ้มก็เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เด้พี่น้อง บ่ได้เป็นคนต่างดาวเด้อย่ามาเอิ้นต่างดาวเด้ อืม สาวตุ้มก็เป็น เอ่อ ธนาคารธกสก็มีเด้พี่น้องธนาคารสาวตุ้ม เป็นสมาชิกธกสพุ่นเด้ <laughs> เป็นสมาชิกธกส ว่ามันคนเถื่อนเด้ แต่ว่าเป็นคนป่าเถื่อน อ๋อมีหลายอย่างหลายแนวอยู่ในกระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าที่ เอาไปใส่ อยู่เมืองไทยเนาะซอกกระเป๋า โอ้ย อันนี้เบิ่งเด้อพี่น้อง กระตุดเด้นี่ มีของขลังติดโตอยู่เด้ เห็นว่า เป็นจั่งซี้ก็ได้ มีบัตรเครดิตการ์ดหน่อยหนึ่งตัว
Ah, j'aurais pas assez là, j'ai trop moi.
นี่กระเป๋า สตางค์บลูเบอร์รี่ของสาวตุ้มนี่แหละพี่น้อง อืม เอาสวัสดีพี่น้องเนี่ยสิจบคลิปทำไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวให้บักลาเฮ็ด อันแล้วๆสาวตุ้มสิเอามาสู่พี่น้องเบิ่งใหม่เด้อ สวัสดีพี่น้องเนี่ยค่ะ
สวัสดีพี่น้องนะครับ
เงยหน้าขึ้นมาในมีหยังบ่เห็นหน้าเอาหน้ารอๆมาให้เพิ่นเบิ่งนี่บักลา
Non.
สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายว่าทั้งคุณตาคุณยายละมาเบิ่งหำน้อย
Pas ham non et moi.
เฮ้ยหำใหญ่สมบ่
Non.
หำหยังกะสั่น
Ham rien.
<laughs> หำน้อย หำ น้อยๆของแม่คนเดียว
Eh, ça c'est. C'est quoi ça?
อื
Ça c'est quoi ça?
ห้าร้อยประเทศลาวลาวเซียง เงินลาว เงินกีบ นะ พอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
Euh, ouais.
หำน้อยๆ
Il y a trop, il y a trop là.
ขอ ลาไปแล้ว พี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชม บาดูขอบคุณหำน้อยๆขอลาไปแล้ว
Quoi?
หำน้อยขอลาไปแล้ว
Non, pas ham non.
<laughs> บ่ยอมรับเด้พี่น้องว่าเจ้าของหำน้อย ตอนเพิ่นเป็นน้อยๆเนาะสาวตุ่มเอิ้นหำหวกปั๊บโลดหำน้อย ครับเพิ่นว่าซุมื้อนี่โอ้ยบ่หำน้อยว่าซั่นว่าหั่นว่า <laughs> ข้าสันบอกน้องภูมิขอลาไปแล้วว่ากันนะ ว่า
C'est pas moi.
ขอลาไปแล้ว
C'est pas moi.
โอ้ย เว้าก็บ่
Quand on va que beau pen, bah non, moi français, hein.
เว้าลาวจะคำนี้
Va au, va au italien si tu veux.
เนาะเว้าก็ได้อิตาเลียน Buongiorno หูขี่หูดาก สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับพี่น้อง
ไปแล้วน้องพุ่มเก็บเงิน จะหอบเงินแสนไปแต่งนาง
Faut que je trie tout ça en fait, moi.
ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ให้บักหลามันเฮ็ด อันใส่อัลบั้มแล้ว เรียบร้อยสาวตุ้มสิเอามาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อสำหรับคลิปนี้สาวตุ้มก็ เอามาให้เบิ่งคร่าวๆเอามาสะใส่ข้างหน้านี่มันจะบ่ทันฮู้ว่าอันใดเป็นอันใดอยู่นะมีเงินหลายประเทศ เทิงเก่าเทิงใหม่เทิง เงินไทยก็มีเงินประเทศลาวก็มากมายคือกัน ส่วนอันนี้เงิน อเมริกา พุ่นเงินยูโรก็มี ขอบคุณและสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า พ้อกันใหม่เมื่ออัลบั้มมันเต็มเนาะ
Ça,
Parce que I know.
Iraq, Irak. Ah, toi, tu n'as rien du tout, toi. Indonesia. Ça, c'est Indonesia aussi. Ça, c'est quoi, ça? Ça, c'est... Ça, c'est quoi? Hong Kong.
Ça Hong Kong.
Ça, c'est pas Hong Kong, ça. Costa Rica.
Ça c'est quoi?
hundred pounds.
Ça c'est quoi?
Bank Central of Egypt.
South African prison.
South Africa. Ça, c'est quoi ça?
Ça c'est Krone, Sweden.
Ça, c'est aussi Crown Sweden, ça?
Krone, ouais. Ça j'ai été avec Pim, je crois.
Ah, tu vois, il y a déjà deux différents.
Mhm.
Mais il n'y a pas les dates dessus. C'est dommage. Romania, ça.
Ça c'est.
Ça, c'est Ruski. Ah, il y a trop, hein.
Mais c'est bien.
C'est bien, mais il y a trop. Ça, je vais garder ça, merci beaucoup, ça.
Mhm.
Peut-être même je vais l'accrocher dans ma chambre.
Fais comme ça. Non, montre. Mm.
C'est beau, hein. Il est trop beau. J'aime trop.
อืม
Collection.
สะสม
สะสม.